สวัสดีครับพบกับลุงเอ็กพาแซ่บคือเรานะครับเด้อมื้อนี้ก็ได้เส้นข้าวเปียกมาครับผมจากยโสธรนะครับ นี่ครับกาสิมาต้มกินเฮ็ดงานกันแล้วกินข้าวเที่ยงกันนะครับเนาะ เป็นกะสิต้มใส่คะน้าครับผมแล้วก็ใส่เลือด หมู หมูย่อครับผม ต้นหอมผักชีนะครับเนาะมีกระเทียมเจียวครับ ก็มีหมูสับ มีกระเทียมรากผักชีแล้วก็ เม็ด พริกไทยนะครับเนาะ รอติดตามรับชมครับผม ครับโขลกพริกไทยกันก่อนนะครับ ตามด้วยกระเทียม แล้วก็รากผักชีครับผม เสร็จแล้ว ใส่หมูสับลงไปครับ โขลกให้เข้ากันครับผม กับกระเทียมรากผักชี เม็ดพริกไทยนะครับนะ เสร็จแล้วเราก็จะเอาไปผัดครับผม เฮ็ดคล้ายๆเครื่องข้าวต้มนะครับ มาผัดกันเลยพี่น้องวันนี้ใส่น้ำมันลงไปครับผม อ้าวหมูลงผัดเลยครับ เด้อพี่น้องมาเบิ่งสูตรต้มข้าวเปียกสูตรยโสธรครับผม หรือก๋วยจั๊บญวนนะครับหรือเรียกอีกทีก็ก๋วยจั๊บเวียดนามนะครับ เป็นบคือกัน ตามด้วยนะครับหมูยอครับผมใส่ลงไปผัดครับผม เสร็จแล้วตามด้วยเลือดครับผมใส่ลงไปครับผม เสร็จแล้วมาปรุงกันเลยนะครับ ของแซ่บของนัวของเราครับผม ตามด้วยรสดีครับ ตามด้วยซอสนะครับซอสฝาเขียวนะครับ ตามด้วยน้ำมันหอยพี่น้อง น้ำมันหอยนะครับแล้วน้ำมันหอย ใส่ลงไป เสร็จแล้วก็พัดพี่น้องพัดให้หอมๆนะครับเด้อ หอมครับพี่น้องหอมสุดยอดเลยครับ อ้าวตรงนี้ตั้งน้ำเดือดแล้วพี่น้อง ใส่เส้นลงไปครับผม โอ้ยดู อันนี้ลุงแอ๊กไม่ได้แช่น้ำก่อนนะครับเพราะว่ามันเป็นหม้อใหญ่ก็ ให้มันเหนียวเหนียวนิดนึงนะครับมันก็คงจะไม่เหนียวมากครับเพราะว่าหม้อใหญ่ ใส่2ห่อเลยครับ1ห่อหนึ่ง ดูพี่น้องเอ้ย
แหมบอกมันไม่มีใครกินส้มตำ โอ้ดีของกินเยอะเนี่ย
ใส่ไปเลย ต้มหม้อใหญ่ๆครับผม โอ้ยเส้นเหนียวนุ่มพี่น้องเอ้ยแซ่บพัก ใกล้จะได้แล้วครับต้นเส้นนี้ไม่ต้องต้มนานนะครับเพราะมันเป็นเส้นเล็ก เครื่องเราก็เรียบร้อยแล้วครับผม นี่คากระทะเลยเบลเลอร์ครับผม ไปพี่น้องใส่หม้อเลยเสร็จแล้ว โอ้โหหนัก
พอสามคนไปเจอก็คือเมย์บัตร
ใส่ไปเลยครับ
ลุงพลแล้วก็ไอ้อีกคนนึงไอ้นิ่มไง
เทเลย
นิ่ม
ต้มกระเปียกหม้อใหญ่ๆมาเด้อพี่น้องก๋วยจั๊บญวนครับผม
ตำรวจนะมีใครไม่รู้จะบอกแต่ว่าหายน้องหายยังไง
เสร็จแล้วตามเลยนะครับพี่น้องคะน้าครับผมใส่ลงไป ต้มข้าวเปียกหม้อใหญ่ๆครับผม
เขาก็ร้องให้ศาลสั่งฟ้องสักทีนะเขาจะได้งดเว้น
มาเด้อพี่น้องเด้อปาด
คนนะ
ต้มข้าวเปียกเสร็จครับผม
เขาจะได้ไปทำอะไรแบบ
เสร็จแล้วพี่น้องเดี๋ยวไปตัก ลงถ้วย เดี๋ยวไปกินน้ำกันเลยนะครับเด้อแซ่บๆครับผม
ถ่ายรูปถ้วยเลยสิลูกค้ารอเป็นแถว
เส้นมันยังไม่อืดเพราะว่า
ทำอะไรกันครับเนี่ย
ตักข้าวเปียกค่ะแสนอร่อยค่ะ
ตามคิวเลย รักษาระยะห่างกันด้วยลูก
ยืนห่างๆยืนชิด
ห่างเนี่ยติดกันตรงไหนอะเห็นไหมเนี่ย
หนูตัก เราต้องตักโอ้โหตักเส้น
ว่าแล้วชอบเถียงเนี่ย
เนี่ยเถียงพูดให้ฟัง
ชิดกินเป็นเลยชิดอันนี้มันเป็นของคนอีสานนะ
อันนี้จะจบไหม
เคยกินไหม
นี่เห็ดบ้านเขาเนาะเขาขายอยู่
อร่อยค่ะ
ป้าฝนเคยกินเหรอ
มันไปกัดเห็ดด้วยนะ
เฮ้ยยังไม่กินตลาดริมน้ำ
เห็ดอะไรกิน
อ๋อ
บ่อยจะตาย
ที่กอกๆอ่ะ
แต่ไอ้นั่นเขาเรียกไอ้นั่น
ก๋
ก๋วยเตี๋ยวยวนก๋วยจั๊บยวน
วยจับยวน
เดียวกันเขาเรียกแป้งเปียกนะเขาอยู่ยโสธรนะว่างี้เนาะเส้นแบบเดียวกันเลย
เส้นต้องตัก นั่งเนี่ย
ก็นั่นแหละครับก็อย่างเดียวกันนั่นแหละว่างี้นะ
เดี๋ยวสักพักมันก็จะอืดถ้ามันหายนั่นแหละ
เดี๋ยวเส้นมันจะขึ้นนั่นแหละ
ดูปนีปรุง
เติมอะไรไปมั่งแล้วเนี่ย
ชิมก่อนนะเพราะมันอร่อยอยู่แล้วนะมันอร่อยอยู่แล้วแล้วเติมแค่พริกแค่
กินแบบต้มจืดก็ได้ธรรมดานะอร่อย
เหมือนก๋วยเตี๋ยวแหละ
พอแล้วเพราะว่ากินข้าวไปหน่อยแล้วรองท้อง
แค่สองถ้วย อันนี้แบบว่าพอน้องอะจริงๆอะนะ
โอ้โหป้าน้อง
จะเอาถ้วยเล็ก
พอไหมเนี่ยถ้วยเนี่ย
แต่ตอนเนี้ยเอาถ้วยใหญ่แล้วก็ทีเดียวจบ
จัดไป
รอบเดียวจบ ใครไม่มาก็เสียใจเด้อ
มาเด้อครับเด้อข้าวเปียกยโสธรครับผมหรือก๋วยจั๊บญวนนะครับ
ข้าวเปียกมัน
ฝีมือลุงเอ็กพาแซ่บคือเก่าครับผม
ลื่นหนีหมดเลยอะตักยังไงอะที่มันจะต้องติดอะ
มื้อนี้ก็เฮ็ดงานแล้วๆก็เลยมาตุ่มมาโฮมกันเนาะครับเนาะเฮ็ดแนวกินกันคุณละครับกับข้าวกันหลายอย่างอยู่คุณละ พี่ปลาอร่อยไหมครับ
ตาม ตามไอ้บอง
จ้า
มันหนีหมดเลยอะข้าวปุ้นหนูอะ
มันไม่ใช่กระปุ้นข้าวเปียกปะน้อง
ข้าวเปียกเอา
เฮ้ยแต่ตักเส้นให้มานี่
เขาเรียกข้าวเปียกหรือมาเรียก
ข้าวเปียก
เขาต้องตะแคงวิธีตักน่ะนี่
เขาข้าวปุ้น
เอาแก
ตะแคงอย่างนี้มันจะได้เส้นมา
ให้ยายหน่อยดิ
ข้าวปุ้นนั่นมันขนมจีนแล้วมั้ง
ข้าวปุ้นขนมจีน
ยายจะกินข้าวปุ้นอีกแล้ว
ยายอยากกินข้าวปุ้น ข้าวปุ้นด้วยข้าวเปียกด้วย
ป้าน้องยกถ้วยมาหน่อยดิเนี่ยได้แล้ว
น่ะมัน
เอาเต็มถ้วยไปเลย
งาน
จัดไป
อาหารอีสานสไตล์
มาเด้อครับเด้อแซ่บๆแล้วกันครับผม
ผมเลยนะเนี่ย
เดี๋ยวกินมายาว มีวันไม่กิน ยังไม่รู้เลยรู้แล้วเรียกมาแล้วอ่ะ
เอายังไม่เรียกยายวันเลย
แซ่บ
แซ่บไหมป้าฝน
แซ่บมากมากชอบกิน
ไม่กินไปเรื่อย เดี๋ยวไหนไปเรียกมีวันมาดิ
เดี๋ยวไปเรียกครับ
ไม่มีแล้วไปไหนหมดไม่รู้
มาดูของปานีเลยดิ ปาด
วันนี้มีแต่น้ำเส้นไม่มีเลย ยังไม่อืดเลย
เส้นมันยังไม่อืดมันเส้นเล็กด้วยตักไม่ค่อยได้
ตักไม่เป็นนะดิ
มาครับทีนี้ของลุงแอกนะครับสิกินแล้วครับพี่น้องหิวแล้ว
ถึงบอกแถวบ้านเรามันไม่ค่อยมีใครทำขายไอ้อย่างเงี้ย
มา
มันต้มเส้นทิ้งไว้ไม่ได้เหมือนก๋วยจั๊บไง
จับญวนหลังไม่เข้าใจ
โอ้ยถ่ายมือเดียวข้าวเปียกข้าวเปียกบ่แม่นข้าวเปลือก
เปียกไม่เปลือก
ข้าวเปลือกมันให้ไก่นี่ข้าวเปียก
ไปกินเข้าไปข้าวเปลือกอะ
<laughs>
กินข้าวเปียก
โอ้ย
หนูมีนะ
เดี๋ยวขออนุญาตตักกันเด้อครับเด้อตักยากโพด
เนี่ยกินข้าวก่อนดีกว่าอีกแล้ว เทน้ำเขาว่า
อร่อยมาก
พี่เป็นไรพี่ซีดเนี่ย โอ้ยอุ้ยเผ็ดเหรอ โอ้โอ้แซ่บ
เผ็ดใส่พริกเยอะ
โอเคอร่อยเติมครับเติม
อร่อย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 
พี่ปลาอร่อยครับ
ถ้วยที่สองแล้วครับ
มาเด้อพี่น้องแซ่บๆนั่นกันครับผม กับข้าวกับมี่ครับ
ไม่เป็นไรอะคนกินที่หลังกินน้ำไปฉันกินเยือนเนื้อกับเนื้อกับ
เราคนแรกกินเนื้อกินน้ำไป
ใช่ แต่คนที่หลังกินน้ำ
แน่
มาปรุงกันครับผม
อย่าดัง
มันบอกหูแต่มันบอกเงี้ย
เฮ้ย
ใส่กระเทียมเจียวครับผม
อ้าวโอเค
เนี่ยใส่กระเทียมเจียวลงไป
ก็มีนัดกันเยอะ
หอมผักชีครับผม
กินหอยหรอกินหอย
พริกป่น
แต่อย่าพูดอย่างอื่นมาอีกนะ
ไอ้นี่ทนายมีของเกียรติอะ
ก็กินอะไรดีเลย
ขนาดนี้นะว่าน้องนะจำเสียงทนายทุกคนได้เลยไม่ต้อง
อ่านไม่ดีหรอก
สีมันจะด้านกว่า
เขาไป เรื่องหอยไม่ได้ขาย
ก็เลยน้ำเยอะก็ได้เพราะว่างวดที่แล้วน้ำน้อยมันแห้ง
ไอ้ที่มันแกะขายตลาดก็เป็นหอยเชอรี่นะ
นั่นไปแล้ว อะไรวะ
ที่มันแกะเป็นตัวใหญ่ๆขายตลาดก็หอยเชอรี่
เลี้ยงก็เลี้ยง
ถ้ามันบอกหอยโข่งหอยโข่งนะที่จะเป็นหอยโข่งถ้าเป็นหอยเชอรี่มันก็บอกหอย
อุ้ยหอมครับพี่น้องแซ่บๆครับผม
มันแกะออกจากไอ้นั้นตามจะตัวอย่างเงี้ย
มันเหมือนกัน
มาเด้อมาแซ่บด้วยกันครับผม
ใหญ่ๆใหญ่ๆนะ
หอยโข่งกับหอยเชอรี่เหมือนกัน
คลิปนี้ก็ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะคร
หอยโข่งัจะคาวกว่า
บ ลุงเอ็กพาแซ่บนะครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ
โข่ง
คลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้เด้อพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆครับผมไปแล้วครับสวัสดีครับ
ไอ้นั่นขายโล120อ่ะ
ที่โลกเรามันขาย